กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนฝนตกหนักและคลื่นลมแรงปริมาณภาคบริเวณภาคใต้มีผลกระทบช่วงวันที่ 23-25 มกราคมนี้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสคลื่นสูง 2-3 เมตร ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 3 เมตรระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ข่าวรอบรั้วเมืองเบตงประจำวันที่ 24 มกราคม 2566 มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างประเทศเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในอำเภอเบตงกันอย่างคึกคักในช่วงเทศกาลตรุษจีนท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวมาเลเซียและชาวสิงคโปร์เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลากันอย่างคึกคักในช่วงเทศกาลตรุษจีน ร่วมจับจ่ายซื้อของทั้งของกินและของฝากร้านค้าในย่านใจกลางเมืองเบตงทำให้บรรยากาศคึกคักทั้งนี้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และเป็นการดึงดูดท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเข้ามาท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องทำให้สถานประกอบการร้านอาหารโรงแรมมียอดจองถึงอาทิตย์หน้า โดยวัดโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมอำเภอเบตงจังหวัดยะลาชาวไทยเชื้อสายจีนและนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเดินทางมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างต่อเนื่องเพื่อความเป็นสิริมงคลและความเจริญ ในช่วงปีใหม่ของชาวจีนพร้อมกับการสืบสานประเพณีปฏิบัติช่วงตรุษจีน ส่วนร้านอาหารต่างๆในพื้นที่มีลูกค้าชาวมาเลเซียสิงคโปร์และท่องเที่ยวชาวไทยเข้าไปอุดหนุนกันแน่นร้านทำให้ในช่วงนี้เศรษฐกิจในพื้นที่ดีขึ้นตามลำดับ นายอำเภอเบตงเป็นประธานงานวันตรุษจีนชนเผ่าลาหูในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาประจำปี 2516 นายเอกยังอภัยณสงขลาในอำเภอเบตงเป็นประธานพิธีจัดงานตรุษจีนชนเผ่าลาหูประจำปี 2516 ณ คริสตจักรบ่อน้ำร้อนภาค 18 เขต 1 ลาหูหมู่ที่ 2 ตำบลตะนอแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเพื่อสืบสานการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของชาวลาหูสร้างความรักหวงแหนวัฒนธรรมประเพณีสร้างความรักความสามัคคีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และภูมิปัญญาของชาวลาหูรวมถึงการปลูกฝังความรักชาติศาสน์กษัตริย์ โดยมีนายวิรัตแซ่ตันนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะนอแมเราะนางสาวบุษรินทร์เถาวัลย์ปลัดอำเภอประจำตำบลตะนอแมเราะนายธานทรห่อวงศกุลปลัดอำเภอ นางเจรพรคณะทองปลัดอำเภอ นายสรัญวิทย์นวลเจริญผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ตำบลตะเนาะไมเราะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและชาวละหูในพื้นที่ตะเนาะไมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก